แต่ว่าแล้วสำนักมารชั่วร้ายล่ะ นี่เจ้าทำยังไงถึงทำให้ท่านเจ้าสำนักมอบพลังให้เจ้ามากมายถึงเพียงนี้ล่ะ เรื่องนั้น เดี๋ยวพวกเราไว้ค่อยคุยกันทีหลังนะ ตอนนี้พวกเราจำเป็นต้องจบเรื่องที่พวกเราเริ่มต้นขึ้นก่อน ท่านเจ้าสำนักซวน เท่าที่ดูดูเหมือนว่าสิ่งที่ข้าพูดนั้น จะไม่ค่อยห่างไกลจากความเป็นจริงแล้วนะ <laughs>
คนของสำนักสวรรค์มายาทุกคนฟังคำสั่งของข้า ทุกคนในสำนักจะต้องเข้าต่อสู้เพื่อขับไล่ภัยคุกคามต่างแดนนี้ออกไป จงลั่นระฆังเพื่อปกป้องสำนักของพวกเรา อ๋อ นั่นมันคลังสมบัติของพวกเรานี่นะ นี่พวกเขากำลังขโมยอาวุธของพวกเรา และก็กำลังตัดเสบียงของพวกเราอยู่ ทำไมคนนอกอย่างพวกมันถึงรู้ว่าคลังสมบัติของพวกเราอยู่ตรงไหนกันล่ะ ตันใหญ่คนทรยศ เจ้าบอกทุกอย่างให้กับศัตรูของพวกเรารู้ เจ้ากะจะทำให้สำนักสวรรค์มายาไม่มีทางรอดเลยอย่างนั้นหรอ ถ้าข้ารู้ว่าจะเป็นแบบนี้แล้วล่ะก็ข้าคงไม่เอาเจ้าเข้าสำนักมาหรอก
ท่านเจ้าสำนัก ท่านทำอย่างกับว่าข้าเป็นสิ่งของไม่ใช่หรือไง ท่านน่ะเลิกทำตัวสูงส่งเหมือนพวกคนดีได้แล้ว เลิกทำอย่างกับว่ามีบุญคุณกับข้าสักที ก็อย่างที่โจฟานพูดนั่นแหละ พวกเราต่างฝ่ายต่างได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ และท่านต้องการชีวิตของพวกเรา โดยที่พวกเราต้องยอมมอบให้ท่านง่ายๆอย่างนั้นหรอ ไม่มีทางหรอกน่า
ใหญ่คนทรยศน่ารังเกียจ เจ้ากำลังถูกเจ้ามารนั่นปั่นหัวเอาอยู่ ข้าจะต้องจัดการเจ้าให้ได้ในการที่เจ้าทรยศข้าครั้งนี้
ฮะ ว้าย นี่ท่านกล้าเล็งเป้าโจมตีนางต่อหน้าข้าอย่างนั้นเหรอ ท่านคิดว่าข้าเป็นพวกงี่เง่าหรือยังไงกัน
โจฟาน เจ้าพาพวกเขาทุกคนมาที่นี่ เพื่อทำลายสำนักของข้า ข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไปแน่
เชอะเจ้าพูดอย่างกับว่าเจ้าจะปล่อยข้าไปถ้าข้ามาคนเดียวอย่างนั้นแหละไอ้พวกตีสองหน้า ไม่ว่ายังไงก็ตาม ข้าสาบานว่าวันนี้ข้าจะทำสามสิ่งให้สำเร็จ อย่างแรก ข้าจะต้องตอบคำถามของภรรยาของข้าที่ยืดเยื้อมานานถึง10 ปี และอย่างที่สอง ข้าจะพานางไปจากสถานที่แห่งนี้ และอย่างที่สาม เพื่อจัดการใครก็ตามที่เป็นภัยคุกคามชีวิตภรรยาของข้า และนั่นคือสาเหตุว่าทำไมเจ้าจะต้องตายอยู่ที่นี่วันนี้
ไอ้เจ้าพวกโง่ยิงยโสโอหัง ท่านเจ้าสำนัก พวกเราจะช่วยท่านเอง อ๋อโทษทีนะ ข้าหวังว่าพวกเจ้าคงจะไม่ไปรบกวนการต่อสู้ของพ่อบ้านโจ ถ้าเจ้าปรารถนาจะต่อสู้แล้วล่ะก็ตาเฒ่าคนนี้จะเป็นคู่มือให้เอง เจ้าอยู่เพียงแค่ขั้นที่6ในขณะที่พวกเราอยู่ขั้นที่7ของระดับไร้ตัวตน และเจ้าคิดจะจัดการพวกเราทั้งสองคนด้วยตัวคนเดียวอย่างนั้นเหรอเจ้าโง่ ฮ่าฮ่าฮ่าพวกงี่เง่า พวกเราเป็นคนของพระบาลโจและระดับวรยุทธ์ของพวกเราจะปกติเหมือนชาวบ้านทั่วไปได้ยังไงกัน เฉพาะพวกโง่งี่เง่าที่ฝึกวิชามาแบบธรรมดาธรรมดาเท่านั้นถึงจะคิดแบบนั้น ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้เจ้าตาแก่โง่เลอะเลือน คอยดูพลังของเพชฌฆาตขวานคู่แห่งสำนักสวรรค์มายาให้ดี ร่างวิญญาณขวานของพวกเรานั้น มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วทางดินแดนตะวันตกถึงความคมของมัน ด้วยระดับวรยุทธ์ที่อ่อนแอของเจ้าแบบนั้น ความตายของเจ้ามันก็แน่นอนแล้ว โอ้อย่างนั้นเหรอ งั้นต้องขอโทษด้วยละกัน ที่ทำให้พวกเจ้าผิดหวัง ตายซะฮ่า ฮ่า มันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกัน ร่างวิญญาณ กรงเล็บมังกรปีศาจ ถึงแม้ว่าร่างวิญญาณของข้าจะไม่ใช่มังกรสวรรค์หรือว่ามังกรปัตตภี แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าข้าจะต้องแพ้ให้กับพวกโง่เง่าที่มั่นใจในตัวเองมากเกินไป